สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมรีวิวของ i mobile i style สองสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นโทรศัพท์ราคา เออประมาณ สองพัน บาทนะครับ อืม สำหรับ วันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเสียงแบบเออมีน้ำมูกอะไรเงี้ยกำลังไม่สบายอยู่ครับ สำหรับ เอ่อตัวเครื่องเอ้ยไม่ใช่ตัวกล่องนะครับ ก็จะ บอก สเปคอะไรไว้ด้านหลังนะครับ นี่คือเอา ที่แปะหน้าจอมาแปะไว้หน้ากล่องเฉยๆนะครับ สเปคมันก็จะประมาณ <coughs> จอ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสอง เป็นของ Spreadtrum นะครับ Spreadtrum ก็ใช้ได้นะครับ การ์ดจอ Mali สี่ร้อย นะครับ รอม สี่ แรม ห้าหนึ่งสอง ครับ กล้อง ห้า ล้าน ไม่มี Touch Focus นะครับ แล้วก็มีไฟแฟลชซึ่งสว่างใช้ได้นะครับ ในระดับราคาถูก แล้วก็แบตเตอรี่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่ารุ่นนี้ซื้อมาแรกๆอาจจะมีบ้างนะครับ ต้อง ทำการรีเซ็ตเครื่องหนึ่งครั้ง แล้วก็ ชาร์จแบตให้ ให้มันอยู่ตัวครับ ประมาณสักหนึ่งวันหรือหนึ่งคืนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะซื้อมาตอนแรกก็งงก็เจออาการแบต แบตวูบไวมาก วูบเลยครับ แบบแป๊บเดียวนะครับ สำหรับ ก็ได้รอแกะใช้ไปแล้วแหละ <coughs> สำหรับตัวเครื่องก็จะเป็น แบบอย่างนี้นะครับ ข้างบนมีกล้องหน้าแล้วก็ลำโพงสนทนานะครับ จอ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ เป็นจอน่าจะจอธรรมดานะครับ แล้วก็ มีปุ่ม เมนูปุ่มโฮมแล้วก็ปุ่มแบ็กนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างหนานิดนึงนะครับ จะเป็นทรงเหลี่ยมๆ คล้ายๆ iQubit หนึ่ง นะครับ อ่า คล้ายๆ iQubit หนึ่ง ก็ข้างๆจะมีปุ่ม Volume นะครับ แล้วก็ปุ่ม Power ข้างบนมีแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ข้างหลังจะมีกล้องความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ไฟแฟลช โลโก้ iStyle นะครับ โลโก้ iMobile ข้างล่าง ส่วนลำโพงจะอยู่ข้างนี้นะครับ ออกแบบดูจีนมากเลย นะ ก็ <coughs> สมราคาครับ ก็ถูก ถูกดีถือว่า ราคานี้นะครับ เอาอะไรมากมาย อย่าคิดว่านะครับ เออ แล้วก็ แบตก็อยู่ข้างในนะครับ แปดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ก็ขออนุญาตไม่แกะฝาหลังให้ดูนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ประกอบแน่นหนาดีนะครับ แกะฝาหลังยากนิดนึงนะครับ อ่า ก็ไปดูในกล่องว่ามีอะไรมั่ง สำหรับ ฟิล์มที่ติดมากับ กล่องนะครับ ก็ติดไว้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มใสนะครับ สำหรับในกล่องก็มีเคส เคสพลาสติกใสๆนะครับ ก็ อืม พลาสติกนะครับ ใบรับประกันนะครับ ใบอะไรวะเนี่ย น่าจะใบเสร็จร้านหรือเปล่า อ๋อใช่ แล้วก็จะมีหูฟัง Small Talk นะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จสายชาร์จแบบติดกันนะครับ ไม่ได้แยก ขออภัยนะครับ เป็นแบบแยกนะครับ ขอขออภัย เป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เป็นสายชาร์จแยก แล้วก็มีคู่มือแบบเป็นแผ่นพับอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเล่มเหมือนแต่ก่อนแล้ว แล้วก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ฟิล์มที่ติดไว้ อย่างที่บอกนะครับ สำหรับ การแกะกล่องก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ค่อยมาดู เรื่อง การใช้งานเบื้องต้นแล้วก็ อะไรในวิดีโอหน้านะครับ อ่าสำหรับใครที่สนใจว่าตัวนี้จะพอทำอะไรได้ไหม บอกไว้เลยว่าตัวนี้คะแนนอันตูตู้ประมาณหกห้าแปดสองนะครับ ประมาณ หมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยครับ การ์ดจอก็ใช้ตัวเดียวกันคือ Mali สี่ร้อย นะครับ ก็ถือว่าทำงานโอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ